ซบเซาแบบนี้ค่ะ วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราจะพาคุณผู้ชมไปดูกลยุทธ์นะคะในการรับมือกับภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวของบรรดาผู้ประกอบการร้านอาหาร ด้วยการลดราคาการจำหน่ายสินค้า เพื่อขยายฐานลูกค้าให้ได้กว้างมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
จากภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวประกอบกับภาระค่าครองชีพสูงขึ้นทำให้ประชาชนหันมารัดเข็มขัดการใช้จ่าย ดังนั้นการตัดสินใจเลือกซื้อสินค้าจะต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ แม้กระทั่งสินค้าบริโภค นอกเหนือจากรสชาติอาหาร ราคายังต้องไม่แพงจนเกินไปทำให้ปัจจุบันร้านอาหารหลายแห่งต้องปรับกลยุทธ์การขาย โดยเฉพาะด้านราคา เพราะเป็นปัจจัยหลักในการตัดสินใจซื้อ สลัดผักที่เห็นอยู่จานนี้นะคะ ราคาเพียง ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นค่ะ ซึ่งเป็นราคาย่อมเยาแล้วก็คนทุกเพศทุกวัยนะคะ สามารถทานได้ค่ะ แม้ว่าราคาจะถูกแต่ว่าร้านแห่งนี้นะคะ เน้นคุณภาพแล้วก็วัตถุดิบรวมถึงความสะอาดค่ะ จึงทำให้ร้านแห่งนี้มีลูกค้าเพิ่มมากขึ้นค่ะ ร้านสเต็กเซเว่นแอนด์ทรีย่านหัวลำโพง เป็นหนึ่งในหลายร้านที่นำกลยุทธ์ด้านราคามาเป็นจุดขาย ในภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวเช่นนี้ทำให้ในแต่ละวันมีลูกค้าแวะเวียนเข้าร้านอย่างไม่ขาดสาย
คือผมจะจับกลุ่มแบบพวกเด็กนักศึกษา
อืม
นักเรียนนักศึกษาครับ แล้วพวกแบบ
อืม
เด็กเอ่อพวกพนักงานออฟฟิศอะไรพวกนี้ครับ
อืม
คนกลางๆ
อืม
แบบพวกฝรั่ง backpack มาอย่างเงี้ยครับ เราอยากให้ลูกค้าได้กิน ได้สัมผัส
อืม
สเต็กเนี่ยได้ทั่วถึง
อืม
ทุกทุกคนทุกชนชั้นนะครับ
หากเปรียบเทียบราคาอาหารในย่านใจกลางกรุงเช่นนี้ ราคาเริ่มต้นที่ ยี่สิบห้า บาท และสูงสุดไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท นับว่าคุ้มค่า เนื่องจากมีหลายเมนูให้เลือก และยังให้ความสำคัญด้านคุณภาพสินค้าที่นำมาผลิต
เราใช้คุณภาพที่ ดีเทียบเท่ากับร้านที่ราคาสูงอะค่ะค่ะ แล้วเราก็ไม่ได้ลดปริมาณในการใช้ด้วยค่ะ แต่เราคือก็อย่างที่บอกคือเราจะเน้นขายปริมาณ คือเราไม่เอากำไรมากอะค่ะ เราอยากให้ลูกค้าได้ทานของดีๆ คุณภาพดีๆ แล้วก็อยู่กับเราไปนานๆ เพราะว่าเราคือเรารักษาฐานลูกค้ามากกว่า
เช่นเดียวกับร้านนายอูข้าวแกงบริเวณสามย่าน ซึ่งขายข้าวแกงมากว่า ห้าสิบ ปีแล้ว และในแต่ละวันจะมีเมนูอาหารไม่ต่ำกว่า สี่สิบ รายการ มาผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนเอาใจผู้บริโภค ในราคาย่อมเยาเพียง สามสิบ บาทต่อจาน
ก็เขาเรียกว่าจำนวนมาก ใช่ปริมาณมันเยอะเราขายเยอะมันก็ถัวกันไปไง อย่างถ้า จะบอกว่าวันนึงถ้าขายสักสี่จานห้าจานมันคงไม่ไหว <laughs> ไม่คุ้มกับการเช่านะ เราใช้ปริมาณ
ด้านผู้บริโภคยอมรับว่าการเลือกรับประทานอาหารในยุคปัจจุบัน ปัจจัยสำคัญเป็นเรื่องของราคา ส่วนคุณภาพและปริมาณเป็นปัจจัยรองลงมา
พอดีเดินผ่านมากับแม่ก็เลยมากินค่ะ
ค่ะ
เห็นราคาติดป้ายห้าสิบเก้าก็เลยเข้ามาลองดู
เป็นเพราะว่าราคาใช่ไหมคะ
ราคาด้วยค่ะ
แล้วพอเห็นอาหารแล้วเป็นไงบ้างคะ
โอ้ยไม่น่าเชื่ออันนี้แค่ร้อยยี่สิบเก้าเอง นี่แปดสิบเก้าเองเยอะ
ค่ะ
ก็คือมันถูกกว่าอาหารบางชนิด เราสามารถเลือกจานหนึ่งเราเลือกได้ทั้งสองสองสามอย่าง แต่ราคาก็โอเค
จากภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัวทำให้ร้านอาหารต้องปรับตัวให้สอดคล้องกับพฤติกรรมของผู้บริโภค แม้กำไรต่อหน่วยจะลดลงไปบ้าง แต่ถือว่าคุ้มค่าหากเทียบกับยอดขายที่เพิ่มขึ้น จิรศักดิ์ชื่นรงค์ถ่ายภาพ สุจิตรากิจไพโรจน์ ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ รายงาน